สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิริน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ กับไพ่พาเพลินเล่าเรื่องกับมิรินนะคะ วันนี้จะพามาเปิดไพ่ที่หลายท่านอยากทราบมากนะคะ เขาคิดยังไงกับเรากันแน่ โดยจะแบ่งเป็น 3 กองค่ะ กองที่ 1สำหรับคนโสด โสดจริงโสดจังไม่มีใครคุยค้างสายนะคะ กอง 2สำหรับคนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว กองที่ 3 ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุยอยู่แต่ไม่มีสถานะนะคะ ตั้งจิตให้สงบ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วเลือกกันได้เลยนะคะ ไพ่อาจเป็น vice versa ก็ได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ จะได้ไม่เสียเวลาก็ค่อยๆเลือกใจเย็นๆ หรือใครจะบอกฉันมีทั้ง 3 กองเลยก็แล้วแต่เลยค่ะ เลือกได้เลย ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ไพ่กองแรกกันเลยนะคะ คนโสด ดีนะคะ ชาวกองที่ 1 คนโสด บอกเลยว่าคุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ เปิดไพ่มาใบแรกคือ Eight of Pentacles ไพ่แห่งจุดเริ่มต้นที่มั่นคง การเปิดประตูใหม่ๆในเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ เหมือนจักรวาลกำลังจะยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณเลยค่ะ คนโสดสนิทตอนนี้นะคะ พลังงานรอบตัวคุณน่ะเปลี่ยนไปทางที่บวกนะคะ บางคนอาจมีคนเริ่มเข้ามาพูดคุยหรือจะเจอใครในจังหวะที่ไม่คาดคิดต่อมานะคะไพ่เพจใบที่ 2 นะคะ Ten of Swords นะคะไพ่ใบนี้บอกว่าอาจมีใครบางคนแอบมองคุณอยู่สักระยะแล้วนะคะ เป็นคนที่คอยสังเกตคุณอยู่ เขากำลังหาข้อมูลของคุณแบบที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ หรือคุณเองก็อาจจะลังเลยังไม่กล้าเปิดใจเต็มร้อย ไพ่ใบนี้นะคะ แนะนำว่าลองเปิดใจดูนิดนึง เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ แต่อาจยังไม่กล้าเดินหน้ามาแบบแรงๆอะค่ะ และใบสุดท้ายของกองนี้นะคะ เป็น Nine of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ และรักตัวเองได้ดีมากๆ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่โฟกัสกับชีวิตของตัวเอง ดูดีมีเสน่ห์แบบไม่ต้องง้อใครเลย ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วย ความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ จะไม่ทำให้คุณสูญเสียตัวตนของคุณ แต่จะมาเติมเต็มในจังหวะที่คุณมั่นใจและรู้ว่าฉันมีค่านะ และเราก็มีไพ่แนะนำมาให้ด้วยนะคะ ไพ่แนะนำก็คือใบนี้ค่ะ หน้ากากนะคะ ไพ่บอกว่า เรื่องความรักนะคะ คุณอาจซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ คุณเข้มแข็งสดใส ดูเหมือนสบายดี แต่จริงๆแล้วอ่ะข้างในอาจกำลังตั้งคำถามหรือหวังอะไรบางอย่างโดยไม่กล้าพูดออกมาก็ได้นะคะ บางคนอาจซ่อนความกลัวไว้หลังรอยยิ้ม บางคนอาจซ่อนความอ่อนไหวภายใต้คำว่าไม่เป็นไร ไพ่ใบนี้นะคะ อยากบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วค่ะถอดหน้ากากนี้ออกมา ได้แล้วนะคะ สรุป ไพ่กองแรก คุณมีโอกาสเจอรักใหม่ๆที่ดี มั่นคงและจริงใจ คนคนนั้นอาจกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ แบบเงียบๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งคุณเองต้องกล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณออกมา เพราะความรักดีๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณหยุดแกล้งเข้มแข็ง และกล้าเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทั้งหมดนี้ คือคำทำนายของกองที่1จากไพ่พาเพลินเล่าเรื่องกับมิลินนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับกองที่2กันต่อเลยนะคะ อันนะคะกับคนกองที่2สำหรับคนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วนะคะไพ่ใบแรกนะที่เราจับมาได้แล้วเราขออนุญาตเปิดไว้เลย Four of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้อยากบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้อยู่ในช่วงพักใจหรือนิ่งกันไป หรือเงียบอาจมีเรื่องค้างคากันในใจทั้งที่ยังไม่ได้เคลียร์กันนะคะไม่มีใครพูดออกมาเลยเหมือนต่างฝ่ายต่างเงียบต่างรอให้เวลามันคลี่คลายปัญหาในใจของคุณสองคนน่ะ ว่าบางคู่อาจรู้สึกถึง เหมือนอยู่ด้วยกันแต่ห่างกันทางใจ ตามมาด้วยไพ่ใบนี้นะคะ Seven of Pentacles สวยงามมากไพ่ใบนี้ บอกว่า ความอดทนการลงทุนระยะยาวความรักของคุณน่ะอาจผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะและคุณเองก็พยายามอดทนเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะแต่มาถึงที่จุดที่คุณน่ะตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทั้งหมดเนี่ยยังคุ้มค่ากับหัวใจของคุณหรือเปล่า ความรู้สึกมันไม่ได้พังนะคะทันทีแต่มันค่อยๆเหนื่อยสะสมอะค่ะและ มาปิดท้ายที่ The High Priestess ไพ่ใบนี้นะคะ มาปิดท้ายที่ตัวนี้ ไพ่อยากจะบอกว่า ไพ่เป็นไพ่แห่งความลึกลับนะคะความเงียบและสัญชาตญาณคุณอาจรู้สึกว่า มีบางอย่างอะในใจอีกฝ่ายที่คุณสัมผัสได้แต่เขาไม่ยอมพูดหรือคุณเองเก็บความรู้สึก หลายอย่างเอาไว้เงียบๆคนเดียวความสัมพันธ์เนี้ยอาจยังไม่ได้ถึงทางตันแต่เต็มไปด้วยความเงียบที่มีน้ำหนักบางครั้ง เรารักกันแต่เราไม่ได้พูดกัน ไม่สื่อสารเจรจากันนะคะ ไพ่แนะนำของคุณก็คือใบนี้นะคะ กรวดน้ำ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ใจเย็นๆ ความหมายของไพ่ใบนี้คือกรวดน้ำ เขาบอกว่าให้ปล่อยทิ้ง แต่เป็นไพ่ของการปล่อยพลังลบนะคะ ความผิดหวัง ความคาดหวังมากเกินไป เอาออกไปจากใจให้ได้นะคะ อาจถึงเวลากรวดน้ำในใจของตัวเองแล้วค่ะ เพื่อให้สิ่งใหม่ๆ ให้ไหลลื่นเข้ามา สงบภายในใจของตัวเองนะคะ บทสรุป คนกองที่สอง ความรักของคุณไม่ได้เสียหาย แต่มันนิ่ง เพราะต่างฝ่ายต่างเก็บไม่ยอมพูดจากันนะคะ ไพ่ทั้งหมดเนี้ยบอกให้คุณกลับมาฟังเสียงใจตัวเอง และอาจเริ่มจากการปล่อยวางบางอย่างที่ค้างไว้ในใจออกไป ความสัมพันธ์ถึงจะไปพร้อมกันได้อีกครั้งนะคะ พูดคุยกันเจรจากันให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึง อย่าเก็บอะไรที่ขุ่นมัวเอาไว้ มีอะไรไม่เข้าใจก็ปรับกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือพลังงานของกองที่สอง จากไพ่พาเพลินเล่าเรื่องกับมิลินนะคะ แล้วไปเจอกับกองที่3กันต่อเลยนะคะ ถึงกองที่3กันนะคะสำหรับคนกองที่3ความสัมพันธ์ที่อยู่ในจุดที่แบบ ที่เรียกว่ามีความหวังแต่เหนื่อยเกินบรรยายเปิดไพ่มานี่ คนเปิดก็เหนื่อยเลยนะ เห็นพลังงานไพ่เหนื่อยแทน เปิดมาเจอใบแรกค่ะ ใบแรกก็คือใบนี้ Eight of Swords ไพ่แห่งความอึดอัดเลยค่ะ ติดกับลังเล ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่กล้าก้าวออก ไม่กล้าเดินเข้า ไม่ชัดว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แต่คุณก็ยังอยู่ เพราะในใจยังผูกอยู่กับเขา คุณพยายามหาคำตอบ แต่กลับกลายเป็นว่า คนที่ติดอยู่ ความคิดตัวเอง บางคนอาจรู้ว่าเขาไม่ชัดเจน แต่ก็ยังทนอยู่ เพราะเชื่อว่าสักวันเขาจะเปลี่ยน ถัดมานะคะ ก็คือใบที่สอง Nine of Pen ไอ้ Nine of Wands ขออภัยนิดนึงลิ้นพันกัน พลังงานมันแน่นมากเลย แล้วเป็นพลังงานที่อึดอัดจริงๆ Nine of Wands ให้ของคนที่สู้จนเหนื่อย แต่ยังไม่ถอย นี่คือความรู้สึกของคนที่ผ่านอะไรด้วยกัน หรือทนมาเยอะ คุณอาจเคยผิดหวังเคยเจ็บ แต่ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมถอย เหมือนคนที่ปิดแผลไม่สนิทอะค่ะ แล้วต้องลุยต่อ ใจยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย work แต่ร่างกายกับอารมณ์เริ่มเหนื่อย แล้วปิดด้วยไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Pentacles ไพ่ความหมายดีเลยนะจะบอกว่า ไพ่แห่งอนาคต ความมั่นคงและความหวัง ลึกๆแล้วคุณน่ะไม่ได้ต้องการแค่สถานะ คุณอยาก มีอนาคตกับคนนี้ อยากสร้างอะไรยาวๆร่วมกัน เพราะฉะนั้น ความไม่ชัดของเขาอ่ะ จึงยิ่งทำให้คุณน่ะ เสียศูนย์ เพราะคุณให้ใจไปเยอะ และหวังไว้สูง ไพ่แนะนำนะคะ มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไร คุณได้ ไพ่ใบนี้ ฉุนเฉียว ไพ่มาเตือนแล้วนะคะ ว่า จะบอกไง ไม่ได้เป็นไพ่ที่เป็นคนขี้วีนนะ ไม่ใช่นะ แต่หมายถึง ภาวะที่อารมณ์คุณนะตอนนี้เริ่มสะสมแรงต้าน จนพร้อมจะระเบิดออกมา คุณอาจไม่เคยพูดตรงๆ แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันสะสมความหงุดหงิดในใจคุณ และถ้าไม่ระบายออกมาหรือไม่เคลียร์นะ อาจกลายเป็นว่า หาตรงเนี้ยมันจะบานปลาย ไพ่แนะนำคุณหยุดซ่อนความรู้สึกและกลับมาฟังตัวเอง ว่าเราอยู่ตรงนี้เพราะรักหรือเพราะกลัวเสียเขาไป เราอยากได้อนาคตกับเขาจริงหรือเปล่า หรือกำลังหวังในสิ่งที่เขาไม่เคยทำตามสัญญาได้เลย สรุปกองที่3นะคะ คุณติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณอึดอัดเหนื่อย และโมโหง่ายๆ ลึกๆอ่ะคุณอยากมีอนาคตกับเขา แต่ เขาอาจยังไม่พร้อมหรือไม่เคย คิดจะชัดเจนกับคุณนะไพ่บอกว่าหยุดที่จะกลัวแล้วหันกลับมาเคารพความรู้สึกของตัวเอง เพราะถ้าคุณน่ะยังฉุนเฉียวอยู่เงียบๆโดยไม่พูดสุดท้ายคุณจะระเบิดใส่ตัวเองก่อนนะคะ ปิดท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวทั้งหมด คือคำตอบ คำทำนาย จากไพ่พาเพลินเล่าเรื่องกับมิลินสำหรับกองที่3นะคะ ถ้าใคร ดูแล้วอ่ะ เออใช่ บอกคอมเมนต์บอกที ไม่ว่าจะกอง1กอง2นะคะ ถ้าตรงคอมเมนต์บอกมิลินด้วยนะคะว่า ตรงหรือไม่ตรง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็ฝากวันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์ด้วยนะคะ วันจันทร์ก็จะเป็นในเรื่องของ นิยายมิลินนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแนวลึกลับความรักอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอามา เสนอแนะในช่องนี้นะคะ ส่วนวัน อังคารก็จะเป็นในเรื่องของ เล่าเรื่องกับตัวเลข และวันพุธเปิดไพ่ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีการไลฟ์สดบ้างบางครั้งถ้าว่างนะคะ คลิปก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วถ้าจะมีเรื่องใหม่ๆอะไรตื่นเต้น ขึ้นมาในช่อง เดี๋ยวมิลินจะแจ้งอีกทีนะคะ วันนี้ก็ขอขอบทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วติดตามกันคลิปต่อไปค่ะ